Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
Shiba Inu ได้ทำการ ถูก list นะครับใน Coinbase และตอนนี้ Coinbase ได้ทำการเพิ่มคู่เทรด ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆดีกว่า เรื่องเกี่ยวกับ Coinbase นะครับ Coinbase นะตอนนี้เขาก็ได้ทำการ list เหรียญนะครับ Shiba Inu ตั้งแต่เดือนกันยายน Coinbase เนี่ยมีชื่อเสียงนะครับ เป็นบริษัทมหาชนระดับโลกเข้าในหุ้นของ NASDAQ ละ แล้วก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่มีผลต่อวงการของคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างมากเลย ฉะนั้น Coinbase เนี่ยพยายามเรียนจาก Binance Binance เอาคู่เทรดนะครับ อย่าง Dogecoin และก็เงินสกุลอีกหลายตัวอย่างเงินสกุลของ บี ยู เอส ดี ของ Binance และเงินของยูโร เงินของอ่าเงินปอนด์ของอังกฤษนะครับ ฉะนั้นวันนี้ Coinbase ได้ประกาศแล้วว่าเขาเพิ่มคู่เทรดนะครับ ตั้งใจที่จะเจาะกลุ่มตลาดโดยเฉพาะกลุ่มตลาดของยูโร กลุ่มตลาดของยูโรนะ และกลุ่มตลาดของอันอื่นด้วยนะครับ คือกลุ่มตลาดของยูโร และกลุ่มตลาดของอังกฤษนะครับ เป็นเงินปอนด์ ฉะนั้นมีอยู่สองอันเนี้ยนะครับที่สามารถเทรดได้ ดังนั้น Coinbase รู้แล้วว่าการเติบโตไม่ใช่เป็น ยู เอส ดี ที อย่างเดียวละนะครับ เป็นทางยูโร เป็นทาง เป็นทางอังกฤษด้วยนะครับ เงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ ตอนนี้ก็มี limit Market และ Stock พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ เหตุนี้เองทำให้ Shiba Inu เนี่ยเติบโตขึ้นมานะครับ คือราคาตอนนี้ อ่า ณ ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว ห้าเก้า กว่าๆนะครับ ก็ ก็ขึ้นไปหกละ แต่ว่ามันก็ปัดลงมานะครับ ก็คิดว่าราคาน่าจะมีการไต่ระดับอีกแหละ คนก็ เข้าถึงนะครับ ในแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็คู่เทรดก็จะมากขึ้น รวมถึงกระดานฟิวเจอร์ต่างๆ ก็มีในบางกระดานเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นราคาจะร่วงลงหรือขึ้นก็ไม่แปลกอะไร ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ ก็ทำให้เห็นว่า Coinbase นะกำลังที่จะเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็หวังว่า Shiba Inu จะทำให้แพลตฟอร์มของเขา เติบโตนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เป็นข่าวดีสั้นๆนะครับ ที่จะมาอัปเดตให้ฟังกันวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฉะนั้นท่านเชื่อหรือเปล่านะครับ ว่า Shiba Inu จะเติบโตต่อไปได้อีกนะครับ ถ้าเติบโตต่อไปได้กดหนึ่งนะครับ เติบโตต่อไปไม่ได้กดสองนะครับ มันร่วงอย่างแน่นอน ก็แล้วแต่ละกัน ส่วนตัวผม ผมกดหนึ่งนะครับ หนึ่งในใจคุณสำหรับเดือนพฤศจิกายน ผมเชื่อว่า Shiba Inu ยังเป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ยังไปต่อได้ และเดือนธันวาคม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าเดือนนั้นอะแนวทางของเหรียญ Shiba Inu จะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับยังไงผมก็ยังเชียร์อยู่สำหรับเดือนนี้นะแต่เดือนหน้าว่ากัน โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้กันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ลองทักมาละกันเพราะใน Line กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยท่านในการลงทุนด้วยกันนะครับลองเข้าไปคุยเรามีกลุ่ม Shiba Inu ด้วยลองไปคุยนะครับเพื่อจะได้ความรู้ความเข้าใจในการลงทุนมากขึ้นนะครับก็ในกลุ่มนะครับก็สามารถนะครับลองเข้าไปได้นะครับแล้วก็ นำเสนอความรู้ความเข้าใจด้วยกัน สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้